ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับวันนี้ช่างเก่งจะพา FC มาเที่ยวทะเลนะครับ มีเขาแล้วก็ต้องมีทะเลนะครับ บรรยากาศ ให้ทายกันครับไม่รู้ว่า FC จะทายถูกไหมครับที่นี่ที่ไหนเอ่ย วันนี้เราพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ ทายถูกกันไหมครับเอ่ย เฉลยแล้วกัน ที่นี่บางแสนหรือบางสิบหมื่นนะครับอยู่ที่ชลบุรีเนาะ ก็บรรยากาศ โดยรวม ก็ถือว่าโอเคนะครับคนไม่ค่อยเยอะเพราะว่า ช่างเก่งมาในวันธรรมดาเนาะไม่ใช่วันหยุดนะครับ คนก็เลยน้อยเนาะแต่ก็ดีครับป้องกันโควิดไปในตัวนะครับ ใครที่มาก็ พกแมสนะครับพกเจลล้างมือด้วยนะครับ ก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวช่างเก่งพาไป ฟัง เสียงทะเลนะครับ จะสังเกตเห็นบรรยากาศนะครับ คนน้อยนะครับแล้วก็น้ำจะใสหน่อยครับเพราะว่า มันยังเช้าอยู่เนาะช่างเก่งมาช่วงเช้าเลย นี่บรรยากาศยามเช้านะครับก็สัก3 โมงครับ มองไปโน้นครับสุดหูลูกตาเลยนะครับนี่เป็นชายทะเลเนาะ นี่ เสียงน้ำซัด เข้าชายฝั่งนะครับนี่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับใครที่มาเที่ยวก็ ขยะนะครับก็อย่าทิ้งลงทะเลนะครับเก็บใส่ถัง ขยะให้เรียบร้อยนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อให้ชายทะเลของเรา สะอาด น่ามองใครไปใครมาก็ มองแล้วสวยนะครับ ช่วยๆกันครับคนละไม้คนละมือ นี่ครับน้ำใสมากครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่บอกแล้วว่าน้ำใสมาก นะครับได้ยินเสียง คลื่นซัดเข้าชายฝั่งนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับขอให้ FC จะมาเที่ยวก็มาเที่ยวในวันธรรมดาเนาะถ้าเลือกได้นะครับเพราะว่าถ้ามาวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ คนเยอะมากแล้วก็ที่จอดรถก็จะแน่นๆหน่อยนะครับก็จะหาที่จอดยากนิดนึง ก็ช่างเก่งแนะนำให้มาวัน ธรรมดาเนาะคนน้อย นี่นะครับบรรยากาศ น้ำลงนะครับนี่เห็นไหม นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวสายๆน้ำก็จะขึ้นนะครับ สังเกตเห็นว่านี่คนน้อยน้อยมาก มาเที่ยวสนุกสนานครับ พา ลูกหลานมาเที่ยวชายทะเลกันเนาะ นะครับเดินเล่นกัน ยังไงก็ถ้า ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างเก่งด้วยแล้วกันเนาะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่างเก่งด้วยละกัน นี่ช่างเก่งก็พามาเที่ยวทะเลนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดีมาก นี่สปีดโบ๊ทนะครับ เรือกล้วย ช่างเก่งก็ไม่เคยขึ้นกันเรือกล้วยเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างเก่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ